ตกลงว่าใครจะเป็นคนพูด
ที่นี่ที่ไหนกันแน่ แล้วพี่เป็นใคร
พี่เป็นใครกันล่ะ พี่ก็เป็นตำรวจไงจ้าน้อง
เนี่ยนะตำรวจ นึกว่าโจรเรียกค่าไถ่ สรุปว่าจับพวกเรามาทำไม
เออใช่ นี่จับพวกเรามาทำอะไรกันแน่
มีสายรับรายงานว่า พวกเธอเป็นสายลับ
สายลงสายลับอะไรกัน นี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
อย่าทำมาเป็นไม่รู้เรื่อง สรุปจะบอกได้ยังว่าพวกแกมีอะไรซ่อนอยู่ อย่าให้ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันเลย จะบอกได้หรือยังว่าพวกแกมีอะไรซ่อนอยู่ จะบอกได้ยัง บอกหรือไม่บอกฮะ สรุปจะบอกได้หรือยังว่าอะไรที่ทำให้เธอผิวสวยกระจ่างใสได้ขนาดนี้ฮะ
อยากรู้อย่างนั้นเหรอ
งั้นจะบอกให้ก็ได้
รู้จักไหมอิชิโซฟอะ
ด้วยส่วนผสมของนมฮอกไกโดแท้ๆ ไวท์สตรอเบอรี่จากญี่ปุ่น วิตามิน B3 วิตามิน E และกลูตา
ความลับของผิวใส
อิชิโซฟฮอกไกโดมิลค์ไวท์สตรอเบอรี่แค่ 69 บาท